สวัสดีครับนะครับอยู่กับผมนะครับ วันนี้ฟักทีวีนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ครับ
วันนี้เราจะมาเปิด
เราจะมาล่องเรือ
เปิดช่องใหม่นะคะ ขยับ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  ดู
แถวมันเต็มมากครับ
เพื่อนของเราอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ ตอนนี้ เชิญดู เดินเข้าไปอ้าวเดินเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วก็กำลังเข้าไปที่ร่องแก่งให้พี่เต้พี่เต้เบลเฟอร์ อันนี้ใช้นอกจะได้ เราจะให้พี่แท็กมาดูด้วยนะคะสวัสดี กับพี่แท็กนะคะในรายการพี่แท็กเดอะสตาร์ อยู่ที่ซาฟารี ตอนนี้ผม ถ่ายคลิปไว้อยู่นะคะตอนนี้มีคนจับ ปอม ปอม ยิงปอม ไอ้นี่ทะเลโคตรลำคาญ หัวเข้าไปในกระดองแล้วแต่ลองดูตอนที่เราเห็นนั่นน่ะตัวนั่นน่ะ กระปอม ไอ้เหี้ย ปอม
เฮ้ยครับตอนนี้ครับกำลังขยอขยอเข้าไปครับ
ตอนนี้ ซีคอนล่าใส่หน้ากาก สวัสดีค่ะซี
ว้าวโอ้ตรงนี้เย็นมากครับ แม่เป็นพัดลม
ในบ้านผีสิง ไปแล้วไปแล้ว รถไฟแล้วนะคะ อ้าวย่อย่อย่อ อ้าวย่อ ในบ้านผีสิงนะคะ นะครับนะครับ เราจะมาดูรอบๆกันดีกว่าฮะตอนนี้ เฮ้ยก็อย่าไปทำ ตายนี้แหละนี่ไงครับ ฟ้าช็อตตาย
ตอนนี้พวกเรากำลังจะถึงเรือกันแล้วนะฮะ
และตอนนี้เราก็เจอเต่าด้วยครับ เต่าอยู่ตรง มาแล้ว โอ้เพื่อนๆไปก่อนเลยนะคะมาถึงแล้ว น้องปอ้
โอ ถึงตอนนี้ครับน้อง
ถึงฝั่งแล้วฮะ
น้องปสองถึงฝั่งแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นคิวปสามนะ
ขอขอไงกาออกก่อน และตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วนะคะ
ตอน ตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วนะฮะเสียงดังไปนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะฮะ
เป็นไงเพื่อน น้องปหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือแล้วนะฮะ
แล้วแต่เลย โอ้ย
เดี๋ยววันดาจะลงนั้นแน่
ขยับ
มืดไปมืดไป
ฮัลโหล ผักตบชวาเยอะแยะเลย และสถานที่
ทัศนศึกษากันเยอะมาก ลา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 โอ้ยไม่ถึงสักที
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปตรง เดี๋ยวเราเดี๋ยวพวกเราดูค่ะเออ
สวัสดีชาวโลก
นี่โลหิตผมไม่ยอมรับคุณภาพดี อุ้ยอยากคุยกับ
จะจะขึ้นเรือแล้วตอนนี้ รอนานที่สุด โอเคครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเรือกันแล้ว
สุดยอดมากครับเรือ เรือดีมากเลยครับ เฮียมึงกิดเลยเลย ไม่มีมึงปิดมึงปิด
ยศปิดยศเยอะเยอะเยอะ
เถอะ เฮ้ยสวนน้ำ เฮ้เท่ลูกพี่เจอเพชรไม่ใช่
เย้ กล้องเปียกเลย
เขาด้วยครับ
สวัสดีสายย่ออีลุงตุงนัง
เห็นจูเลย
เห็นจู โอ้ยอุ้ยตายอุ้ยตาย
เออโอ้ยเสือบอกมือเหรอ
แม่กูหลับดีกว่า
ยอดถ่ายดิ ว้าไม่ใช่ ไข่คน ไข่นมเว้ย
เดิน ตอนนี้กำลังล่องเรือ
ไข่นมคนเว้ย โอ้ยต้นไม้โดนผมหมดเลยครับ หัวมาใส่หัว เอาย่อย่อย่อมีงู
ห้ามเปิดไฟฉายที่จะน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยวมีงู
เฮ้ย
จะส่องให้ดู
ลิงลิงลิง
ตอนนี้งูจริงงูจริงตอนนี้ค่ะงูจริงนะคะตอนนี้เดี๋ยวผมไป
อีเหรอ
ถ้างูมันด้วย
ผมเป็นนักกรีดเหรอ
น่าอร่อย
เฮ้ยปลาฉลามจะมาแล้ว
เฮ้ยเตรียมแล้วไอ้นะทำไมวะกูไม่มีที่นั่งแล้ว หนึ่ง
เอาไงเพื่อนเพื่อนอ๋อเพื่อนเพื่อน
เราติดอยู่ในป่า
อ้าวอ้าวอ้าว
เจ้ากี้กันวะ
ครูคนป่า
บุยบุยโก
น้ำมันเริ่ม
สิบวันนอใครวะไอ้ไอ้เนี่ยก่อนเนี่ย
เนี่ย
ขาดอ่ะไอ้ปะไอ้ ออกมาเดี๋ยวดูอุ้ยเขาลง